สวัสดีจ้าพี่น้อง พอๆกันยามมื้อเช้านะคะเมื่อคืนฝนตกลิ้นเบิดคืนพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองห้าหกหกนะคะ เมื่อคืนนี้เด้อพี่น้องเมื่อคืนฝนตกลิ้นเบิดคืน ตอนเช้าบ่าวจิมออกมาหน้าเนาะค่ะ ถือ โจรหรือว่าขโมยเนาะค่ะเนาะ ลักเอาเขาเกียไก่ อันบ่าวกิมเอาออกมาเมื่อวานยามมื้อแลงเนาะค่ะค่ำๆ ถุงปุ๋ยหนึ่งเอามาไว้ถ้าเกียไก่เขาเปลือกเด้อค่ะ แล้วก็แหพร้อมค่ะแหหอยไว้นี่จ้ะ แหหอยไว้นี่ ก็ลักเอาพี่น้อง สาวกบก็ อยู่หน้ามาเป็นประจำนะคะของเอาหยังไว้อยู่หน้าก็เหลือบ่มี โจรบ่มีขโมยนะคะแต่เมื่อคืนนี้นะคะพี่น้อง ลักเอาฮอดเขาไปเขาเกลือไก่เนาะค่ะ แต่ว่าเอาไปสีเอาไปสีมากินก็ได้อยู่เด้อค่ะเพราะว่าเขาออกมาจากเราใหม่ๆสาวกบก็เตือนภัยพี่น้องเด้อค่ะมีหยังก็อย่าเอาไว้เด้อทงหน้าบ่มีคนอยู่ แต่ว่าบ่าวจิมกับเมื่อสี่ทุ่มพอเด้พี่น้อง เขาเมื่อสี่ทุ่มเพราะว่าเพิ่นก็อยู่น้ำงัวน้ำควายอยู่นี่เนาะค่ะ งัวควายอยู่ผูกไว้หน้า บางมือเพิ่นก็นอนบางมือเพิ่นก็บ่ได้นอนเนาะจ้ะ นอนหน้า บัดเมื่อคืนนี้บ่ได้นอนเสร็จแล้วฝนตกเนาะพี่น้องเขาไปนอนในบ้าน ถือเขาลักเอาของ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ เตือนภัยเด้อจ้าพี่น้อง ก็อย่าลืม เก็บข้าวของให้ดีๆ ทุกมื้อนี้เขายากบากแพงนะคะเนาะเขายากบากแพง หาเงินก็ยากคนลักเล็กขโมยน้อยก็หลายเด้อพี่น้อง ขนาดอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเนาะค่ะ หน้ากับบ่ไก่เด้อค่ะพี่น้องบ่ไก่จากหมู่บ้านประมาณห้าร้อยเมตร ความไกลเนาะ อยู่หน้าโรงเรียนมัธยมพร้อมเด้อค่ะตรงข้ามโรงเรียนมัธยม จึงได้คอยกล้ามาลักของกันเนาะพี่น้อง คันอยากนั้นได้เขาก็มาเฮ็ดหน้าซอยเด้อเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่มาลักเอาเขาเนาะ มาเฮ็ดหน้าซอยสาวกบเนี่ย ก็ฝากเตือนพี่น้องของเฮาไว้เด้อค่ะพี่น้อง ลักเล็กขโมยน้อย มีหยังก็อย่าเอาไว้ทงให้ทงหน้าเด้อจ้า อย่าคือบ่าวจิม บ่าวจิมสาวกบบอกเก็บเมื่ออยู่ได้อันใดก็ได้ แต่เพิ่นว่าบ่เคยมีไผมาลักของจักเทื่อเพิ่นก็เลยบ่เอาเขาไปไว้ในบ้านเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเอาไว้หน้า เพิ่นก็เลยพอแล้ว พอแล้วเมื่อคืนนี้สดๆเด้อค่ะพี่น้อง ก็จังใดก็ขอฝากเตือนภัยพี่น้องนั่นล่ะเด้อค่ะ พิกัดนี้อยู่บ้านเชียงพังเด้อค่ะ ตำบลนากวางอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะพี่น้อง หน้าก็อยู่หน้าโรงเรียนมัธยมค่ะ บ่ได้ไกล กล้องวงจรปิดเพิ่นก็มีค่ะอยู่หน้าโรงเรียนแต่ว่าทางเขาเพิ่น ขโมยเขาอาจจะบ่ได้เข้าทางหน้าโรงเรียนเนาะค่ะ เพราะมันมีทางเขาอีกทางหนึ่ง หน้าโรงเรียนมันเขาบ่ได้จ้ะมันต้องย่างลัด ทงหน้าเนาะค่ะเนาะ เถียงหน้าสาวกบมันสิมีทางเขามาเนาะค่ะ วัวควายกับผูกเต็มคอกอยู่ค่ะ บ่าวจิ้มสีถุ่มลงเมื่อบ้านเมื่อเช้าขึ้นมาจังได้ค่ะว่าเขาลักของเนาะ ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้พี่น้อง ได้ รับ รู้รับทราบไปเด้อค่ะ พี่น้องว่าขี้ขโมยมันมีอยู่ทุกหม่องเด้อค่ะ เอาคลิปนี้จังได้กะขอฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวโกภาลุยแหลกนำเลยเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ